สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วเนาะวันนี้เราจะมาแนะนำสปริงเกอร์ ATOM15 FC นะครับผมตัวนี้จะเป็นเกลียวในขนาด 1 นิ้วนะครับรูน้ำออกจะมีทั้งหมด 2 รูเจ้าสีส้มตัวนี้จะเป็นรูขนาด 6 มิลนะครับเขียวเข้มตัวนี้จะเป็นรูขนาด 3.2 มิลนะครับ ตัวนี้จะไม่สามารถปรับตั้งองศาได้มันจะหมุนรอบตัวตลอดก็คือจะหมุนรอบตัวอย่างนี้ไปตลอดนะครับ ตัวนี้ใช้แรงดันเริ่มต้นที่2ถึง 4.5 บาร์นะครับรัศมีจะยิงได้อยู่ที่ 15 จนถึง 18 เมตรนะครับผมปริมาณน้ำที่ได้อยู่ที่ 40 จนถึง 60 ลิตรต่อ 1 นาทีนะครับผมราคาอยู่ที่ 175 บาทนะครับผมราคาอยู่ที่ 175 บาทนะครับนี่ชื่อแบรนด์ชื่อว่า Yuzuak นะครับ Yuzuak ตัวนี้ Make in ตุรกี นะครับ Make in ตุรกีเลยส่วนลูกค้าท่านไหนสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับผมช่องทางการติดต่อก็เหมือนเดิมเลยครับ Line @happyfarm15 นะครับผมหรือ Facebook ครับผม Facebook เราก็มีนะสปริงเกอร์เพื่อการเกษตรนะครับผม Happy Farm นะครับหรือเบอร์โทรติดต่อเบอร์โทร 0948184242 ครับผมวันนี้ เราขอ เวลาเพียงเท่านี้เดี๋ยว มาพบกันใหม่กับเจ้าสินค้าตัวไหนนะครับวันนี้เราขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ